สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่หนึ่งร้อยแปด งานธรรมทูต ความจำเป็นสำหรับสากลภาพของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปดร้อยสี่สิบเก้า พระบัญชาให้ทำงานธรรมทูต พระเจ้าทรงส่งพระศาสนจักรตามความจำเป็นภายในเฉพาะของความเป็นสากลออกไปยังนานาชาติ เพื่อให้เป็นเครื่องหมายและเครื่องมือสากลที่บันดาลความรอดพ้น พระศาสนจักรจึงเชื่อฟังพระบัญชาของพระผู้ทรงสถาปนาของตน พยายามประกาศพระวรสารแก่มนุษย์ทุกคน ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปให้เขา เดชะพระนามพระบิดา พระบุตร และพระจิต จงสอนเขาให้ปฏิบัติตามคำสั่งทุกข้อที่เราให้แก่ท่าน แล้วจงรู้เถิดว่าเราอยู่กับท่านทุกวันตลอดไปตราบจนสิ้นพิภพ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปดร้อยห้าสิบ บ่อเกิดและจุดประสงค์ของงานธรรมทูต พระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ประกาศข่าวดีนั้น มีต้นกำเนิดสุดท้ายอยู่ในความรักนิรันดรของพระตรีเอกภาพ พระศาสนาจักรที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ โดยธรรมชาติแล้วจะต้องประกาศข่าวดี เพราะพระศาสนาจักรเกิดขึ้นจากพันธกิจของพระบุตรและของพระจิตเจ้าตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดา จุดประสงค์สุดท้ายของงานธรรมทูตก็ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากทำให้มนุษย์มีส่วนความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างพระบิดาและพระบุตรในพระจิตแห่งความรักของทั้งสองพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่แปดร้อยห้าสิบเอ็ด แรงบันดาลใจของงานธรรมทูต พระศาสนจักรรับหน้าที่และพลังผลักดันสำหรับงานธรรมทูตจากความรักของพระเจ้าต่อมวลมนุษย์ ความรักของพระคริสตเจ้าผลักดันเรา อันที่จริง พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดพ้นและรู้ความจริงที่สมบูรณ์ พระเจ้าทรงประสงค์ความรอดพ้นของทุกคนผ่านทางการรู้ความจริง ความรอดพ้นพบได้ในความจริง ผู้ที่เชื่อฟังการดลใจของพระจิตแห่งความจริงจึงอยู่ในหนทางแห่งความรอดพ้นแล้ว แต่พระศาสนจักรที่พระเจ้าทรงฝากความจริงนี้ไว้ให้ จึงต้องมาพบกับความปรารถนาของคนเหล่านี้เพื่อนำความจริงมาให้ พระศาสนจักรเชื่อในแผนการสากลแห่งความรอดพ้นเช่นนี้ จึงต้องเป็นพระศาสนจักรธรรมทูต หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยห้าสิบสอง วิธีการของงานธรรมทูต พระจิตเจ้าทรงมีบทบาทสำคัญของงานธรรมทูตทั้งหมดของพระศาสนจักร พระจิตเจ้าทรงเป็นผู้นำในหนทางของงานธรรมทูต ซึ่งยังดำเนินอยู่ต่อไปและตลอดมาในอดีต ก็ได้แผ่ขยายพันธกิจของพระคริสตเจ้า ผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมาเพื่อประกาศข่าวดีแก่คนยากจน พระศาสนาจักรจึงต้องดำเนินในหนทางเดียวกันกับที่พระคริสตเจ้าเคยทรงพระดำเนิน โดยมีพระจิตของพระคริสตเจ้าทรงผลักดัน นั่นคือในหนทางแห่งความยากจน ความเชื่อฟัง การรับใช้ และการถวายตนเองยอมรับความตาย เพื่อทรงกลับคืนพระชนมชีพจากความตายนี้ในฐานะผู้พิชิต โดยวิธีนี้ โลหิตของบรรดามรณสักขีจึงเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ให้กำเนิดบรรดาคริสตชน
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยห้าสิบสาม แต่พระศาสนจักรที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ ยังมีประสบการณ์ด้วยว่า ข่าวสารที่ตนประกาศนั้นช่างแตกต่างกันมากกับความอ่อนแอของบรรดาผู้ที่ได้รับมอบหมายข่าวดีนี้ โดยดำเนินตามแนวทางการกลับใจและฟื้นฟูเท่านั้น และโดยเดินตามทางหนทางแคบแห่งไม้กางเขนเท่านั้น ประชากรของพระเจ้าจึงสามารถขยายพระอาณาจักรของพระคริสตเจ้าได้ พระคริสตเจ้าทรงทำให้งานกอบกู้สำเร็จโดยความยากจนและการถูกเบียดเบียนฉันใด พระศาสนจักรก็ได้รับเรียกให้เข้ามาเดินในหนทางเดียวกัน เพื่อนำผลความรอดพ้นมาแบ่งปันแก่มวลมนุษย์ฉันนั้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ โดยพันธกิจของตน พระศาสนจักรดำเนินไปพร้อมกับมวลมนุษยชาติ และประสบชะตากรรมเดียวกันร่วมกับโลก และเป็นประดุจวิญญาณของสังคมมนุษย์ที่ต้องรับการฟื้นฟูในพระคริสตเจ้า และเปลี่ยนให้เป็นครอบครัวของพระเจ้า งานธรรมทูตจึงเรียกร้องให้มีความภาคเพียร งานนี้เริ่มโดยการประกาศพระวรสารแก่ประชากรและกลุ่มชนต่างๆที่ยังไม่มีความเชื่อในพระคริสตเจ้า ดำเนินต่อไปโดยตั้งชุมชนคริสตชนซึ่งเป็นเครื่องหมายการประทับอยู่ของพระเจ้าในโลก และตั้งพระศาสนาจักรท้องถิ่น เริ่มกระบวนการเข้าสู่วัฒนธรรม เพื่อทำให้การประกาศข่าวดีอยู่ในวัฒนธรรมของประชากรเหล่านั้น แต่ก็อาจต้องประสบผลตรงข้าม ส่วนที่เกี่ยวกับกลุ่มชนและประชากรนั้น พระศาสนาจักรค่อยๆเข้าถึงและแทรกซึมเข้าไปได้เท่านั้น และดังนี้จึงอาจนำเขาเข้ามาเป็นสากลหรือคาทอลิกได้อย่างสมบูรณ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยห้าสิบห้า พันธกิจของพระศาสนจักรเรียกร้องความพยายามให้มีเอกภาพของบรรดาคริสตชน จริงอยู่ การแตกแยกของบรรดาคริสตชนเป็นอุปสรรคสำหรับพระศาสนจักรไม่ให้นำความเป็นสากลโดยสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตนมาให้แก่บรรดาบุตรที่มารวมอยู่กับตนโดยทางศีลล้างบาปแล้ว แต่ก็ยังแยกตนไปจากความสนิทสัมพันธ์เต็มเปี่ยมกับพระศาสนจักร ยิ่งกว่านั้นยังเป็นการยากสำหรับพระศาสนจักรเองที่จะแสดงความเป็นสากลอย่างสมบูรณ์ในความเป็นจริงของชีวิตในทุกๆด้าน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดร้อยห้าสิบหก งานธรรมทูตรวมถึงการเสวนาด้วยความเคารพนับถือต่อกันกับผู้ที่ยังไม่ได้รับพระวรสาร บรรดาผู้ที่มีความเชื่ออาจรับประโยชน์สำหรับตนได้จากการเสวนานี้ โดยเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและพระหรรษทานใดๆ ไม่ว่าที่ซ่อนอยู่แล้ว ประหนึ่งเป็นความลับของพระเจ้าในชนชาติต่างๆ เขาเหล่านี้ประกาศข่าวดีแก่ผู้ที่ยังไม่รู้ เพื่อทำให้ความจริงและความดีที่พระเจ้าทรงแจกจ่ายไว้ในหมู่มนุษย์และประชากรต่างๆนี้มั่นคง สมบูรณ์ และสูงส่งขึ้น และเพื่อทำให้เขาหลุดพ้นจากความหลงผิดและความชั่ว เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า ความอับอายของปีศาจ และความสุขของมนุษย์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า